มีผักสวนครัวไม่ต้องกลัวเสียเงิน ข้อดีของการปลูกผักไว้กินเองก็คือ การหาซื้อผักในตลาด อาจไม่การันตีในเรื่องความปลอดภัยจากสารเคมีได้นะคะ ดังนั้นการปลูกผักกินเองจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ได้ผักสดทานทุกวัน และยังดีต่อสุขภาพมากกว่า เพราะผักที่เราซื้อนะคะ อาจจะสูญเสียวิตามินในขั้นตอนของการขนส่ง หรือใช้เวลานานนะคะ กว่าจะมาถึงมือเรา ผักที่เราปลูกเองเนี่ย ส่งตรงถึงมือทันที สด ใหม่ สะอาด ลดการสูญเสียคุณค่าทางอาหารอีกด้วยค่ะ อีกทั้งการปลูกผักเป็นการทำกิจกรรมสนุกร่วมกันในครอบครัวนะคะ เช่น รดน้ำต้นไม้ พรวนดิน มีความสุขกับการเก็บผลผลิตที่เราปลูกเอง ไม่ต้องกังวลใจกับยาฆ่าแมลงและสารเคมี และเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือ การไม่ต้องเสียเงินนะคะ และประหยัดเงินอีกต่างหาก นอกจากเราจะมีผักสดที่เต็มไปด้วยคุณค่าของสารอาหาร เก็บไว้ทานเองแล้ว หากมีมากพอ ก็สามารถแบ่งปันเพื่อนบ้านได้ เห็นประโยชน์จากการปลูกผักทานเองแล้วใช่ไหมคะ ปลูกผักทานเองกันเลยจ้า สุขภาพดีจัง ตังอยู่ครบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ